ฮะ ประเด็นสำคัญการบ้านการเมือง แน่นอนเราผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจไป เรามีประเด็นซึ่งหลายคนจับตาดูเรื่องปรับครม.ท่านนายกก็ยืนยันใช่ไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันประเด็นเรื่องจะเปลี่ยนกลับมาเป็นบัตรใบเดียวไหมเมื่อวานนี้คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกรัฐบาลยืนยันว่า อย่ามาป้ายสีใช่ไหม ไม่ได้มีความคิดประเด็นเรื่องที่3 ป.ที่ไปล่ำลือกันว่าจะกลับมาเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในการเลือกตั้งเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
คุณธนกรเนี่ยบอกเลยนะฮะว่ากรณีพลเอกเสรีพิศุทธิ์หัวหน้าเสรีรวมไทยบอกรัฐบาลกำลังจะแก้กฎหมายกลับไปใช้บัตรใบเดียวเหมือนปี 62 หวังว่าจะได้เปรียบ คุณธนกรบอก อำนาจเป็นของสมาชิกรัฐสภาคือสสกับสว
สมาชิกรัฐสภาเห็นอย่างไรก็ต้องเป็นไปตามนั้นรัฐบาลไม่มีอำนาจไปสั่งการใดๆเลยแล้วก็อาจจะต้องไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วย
เพราะฉะนั้นยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่เกี่ยว
ค่ะ
ขณะเดียวกันท่านผู้ชม สัปดาห์นี้เป็นต้นไปโปรดติดตามเพราะอะไร เกิดประเด็นนี้ขึ้นมา เมื่อวานนี้มีกลุ่มก้อนในนามของกลุ่มพลเมืองไทย 99 คนจะมีทั้งนักวิชาการส่วนหนึ่งศิลปิน NGO ลงชื่อ ประเด็นเรื่องวาระ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยน้องไบรท์
24 สิงหาคมปี 65 นะคะก็คือจะดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญที่กำหนดเอาไว้ว่านายกรัฐมนตรี
99 คน บอกว่ายังไง
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญคือห้าม 8 ปีแต่ประเด็นตอนนี้ก็คือว่ามันจะนับตั้งแต่ตอนไหน
ใช่นายกรัฐมนตรี ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้านับตั้งแต่ตอนรัฐประหารแล้วตั้งนายกตอนนั้นเนี่ยก็ 8 ปี
ค่ะ
แต่ถ้านับตั้งแต่ตอนที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้ก็ยังไม่ถึง
ค่ะ
หรือถ้านับตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกจากการเลือกตั้งครั้งไหนก็ยังไม่ถึง ยังอีกนานเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ 99 คนที่ลงชื่อเนี่ยเห็นว่าถ้าพลเอกประยุทธ์ยังต้องการจะต่ออายุออกไปอีกด้วยการตีความรัฐธรรมนูญบิดเบือนเข้าข้างตัวเองเนี่ยจะทำให้มีมลทินมัวหมองไปตลอดชีวิต
ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามกันดูแปลว่าสัปดาห์นี้เป็นต้นไป มันจะกลับมาเขย่ากันเรื่องกรณี 8 ปีนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่คุณวิษณุก็บอกรัฐบาลจะไม่ยื่น ต้องใครสงสัยก็ยื่นศาลรัฐธรรมนูญไป รัฐบาลจะไม่ยื่นได้ยังไงใครจะมาสงสัยตัวเองนี่คุณวิษณุบอกไว้ใช่ไหมไม่ได้สงสัย
ค่ะ
ท่านผู้ชม